ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ครัวคุณต๋อย
Saturday
ขอบคุณมากครับ
บ่ายๆวันเสาร์ สนุกมีความสุขอร่อยทั้งรายการ
ใช่ครับรายการเรานะครับ รถบัดช่อหล่อสะบัดคัดเสียเกียร์หลุดเลยครับเวลาดูรายการนี้
โอ้โห
เดี๋ยว
สะบัดสำนวน
ขออีกครั้งที่ดูจะเหมือนเดิมไหม
รถบัดช่อหล่อสะบัดคัดเสีย เกียร์หลุดครับผม
เขามาแรงนะระยะหลังเขาออกไปทางขับรถขับราแต่การขับรถขับราต้องระวังกันนิดนึงผมเพิ่งดูคลิปท่านผู้ชมบางท่านก็คงเคยดูเป็นคลิปซึ่งไม่เกี่ยวกับคนขับรถเท่าไหร่คนเล่นมือถือเป็นเด็กผู้หญิงที่จีนเล่นมือถือแล้วเดินเล่นไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้นั่นเนี่ยข้ามถนนไม่ละสายตาจากมือถือ รถคันแรกเฉี่ยวแล้วล้มลงไปรถคันที่สองที่ตามมาซึ่งเป็นรถ10 ล้อทับกลางตัว ไม่เหลือ
อันนี้ต้องระวังให้ดีคือ ทุกวันนี้คนติดโทรศัพท์จริง
เกินไปครับต้องระวังตายสนิทนะครับ
ใช่
มือถือรอดครับ
มือถือรอด
มารอดเด็กก็ยังมือยังกำอยู่เลย
ก็เนี่ยพูดถึงทุกวันนี้นะครับผมอากาศมันอาจจะร้อนหรือว่าอากาศมันอาจจะแปรปรวนอย่าไปอารมณ์แปรปรวนตามอากาศ
ไม่ได้
เนี่ยล่าสุดหนูเห็นผู้หญิงมีอยู่คนหนึ่งแถวสีลม คือแบบว่าแท็กซี่หนูไม่รู้ว่าเป็นอะไรจะไม่รับหรืออะไรแท็กซี่จอดอยู่โอ้โหผู้หญิงคนนี้ ด่า สาดเสียเทเสียแบบเตะกระทืบรถแบบว่าอะไรเงี้ย
แล้วคนขับทำไงอ่ะ
ไม่มีคนขับ
จะมาบอกทำไม
บ้าแล้ว
จะบอก
สวัสดีครับบิ๊กโก
สวัสดีครับ
ผมมีข่าวด่วนจะแจ้งให้ทุกท่านทราบ
ครับว่า
ตอนนี้ทั่วโลกมีโรคระบาดใหม่ชื่อว่า โนโมโฟเบีย
โอ้
คืออาการที่เกิดจาก ความหวาดกลัวจากการขาดโทรศัพท์มือถือ
อ๋อ เข้ากับเรื่องที่พูด
เลย
เนี่ย
พฤติกรรมที่เข้าข่ายการเป็นโนโมโฟเบียคือ 1. พกโทรศัพท์มือถือติดตัวตลอดเวลารู้สึกกังวลถ้าไม่มีมือถือติดอยู่กับตัว
น่ะ
อันนี้เราไม่มี
ไม่มี จะคลำ
ปิดเครื่องก่อน
ปิดแล้ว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 
2. หมกมุ่นกับโทรศัพท์ชอบหยิบมาดูบ่อยๆ
เหมือนกับว่ามีธุรกิจพันล้าน
ใช่
เปล่าเลยไม่มีอะไรเลย
3. เมื่อมีเสียงเตือนเข้ามารีบเช็คข้อความทันทีแบบกระวนกระวาย
เหมือนกับว่ารอแฟกอีเมลสำคัญจากไหนเปล่าเลยไม่มีอะไรเลย
ครับ
4. ตื่นนอนหรือก่อนนอนก็ยังเล่นโทรศัพท์
มีเยอะ
5.
ชอบเล่นโทรศัพท์ตอนทำอย่างอื่นด้วยเช่นกินข้าว ขับรถ เดินข้ามถนน เข้าห้องน้ำเนี่ยอันนี้สำคัญ 6คุยกับเพื่อนในโลกไลน์มากกว่าคนที่อยู่ตรงหน้า
ใช่ใช่
ใช่
สุดท้าย ผวาอย่างชัดเจนเมื่อเมียหยิบโทรศัพท์
อันนี้ก็เรียกกลัวไปเห็นหลักฐาน
เรา
ข้อนี้เป็นไงข้อนี้
เราไม่ควรผวานะ
ทำ
ไม่มี
ใจดีสู้เสือ
ไม่มี
เป็นยังไง
ผมใส่โค้ดล็อกเรียบร้อย ท่านผู้ชมที่เป็นสุภาพบุรุษทั้งท่านนะครับขอให้ท่านกรุณาใส่โค้ดล็อกแล้วก็ถ้าท่านฉลาดพอโค้ดล็อกให้ใช้ชื่อภรรยาตัวเองเลย ผู้หญิงจะไม่กดชื่อตัวเองครับในโค้ดล็อกหรือว่าวันเดือนปีเกิดอ่ะก็ใช้ของเมียไปเลยนะครับ
แต่อย่างนี้
จริงๆแล้ว
เกิดเมียเขาก็เดาได้เลยครับ
อย่าไม่จริงไม่จริง
เพราะส่วนมากผู้หญิงจะไปคิดเรื่องคนนู้น
ไม่มีเหตุผลอะไรใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมที่ใส่โค้ดล็อกคือเวลาหายเขาทำโทรศัพท์เราเอาไปใช้ไม่ได้
ถูกต้อง
แต่สุดท้ายก็คือพอเมียถามรหัสอะไรอ่ะนี่ไงจ้า
บอกหมด
เอามาให้อยู่ดี
เอางี้ดีกว่าเขาถามอะไรมาบ้าง
เขาถามว่าจะไปจังหวัดที่ช้างกลัวทำ
อะไรอะฮะช้างกลัว
พังงา
อ๋อ ต้องไปทานอะไรถึงจะถือว่าไม่ผิด
ครับ
ถ้าท่านไปจังหวัดพังงาแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านบะหมี่ตลาดขวางจังหวัดพังงาตั้งต้นที่โรงพยาบาลพังงาถนนเพชรเกษมโรงพยาบาลจะอยู่ซ้ายมือจากนั้นขับตรงไปจนเจอไฟแดงก็ให้เลี้ยวซ้ายไปจนถึงไฟแดงที่2ก็ให้เลยไปอีกนิดหนึ่งพอสังเกตเห็นป้อมตำรวจก็ให้เลี้ยวขวาเข้าถนนตลาดขวาง ร้านจะอยู่ด้านขวามือมาจังหวัดพังงาไม่กินบะหมี่เกี๊ยวขาหมูที่ร้านบะหมี่ตลาดขวางถือว่าผิด ร้านนี้เป็นตำนานความอร่อยมากกว่า100 ปี ตั้งแต่รุ่นอากงที่มาจากเมืองจีนเริ่มต้นจากการเข็นรถขายอยู่แถวแถวตลาดขวางจากนั้นก็เป็นรุ่นที่2ก็คือคุณแม่แสวงและคุณพ่อหวด ปัจจุบันเป็นรุ่นที่3แล้วซึ่งคุณแป๋วก็กำลังถ่ายทอดเคล็ดลับความอร่อยไปสู่รุ่นลูก ร้านนี้มีทั้งบะหมี่เกี๊ยวหมูแดง ข้าวขาหมูและเกี๊ยวทอดแต่ถ้าไม่กินบะหมี่เกี๊ยวขาหมูถือว่าผิด วิธีทำลวกเส้นบะหมี่ใส่ชามตามด้วยผักกวางตุ้งจากนั้นใส่เกี๊ยวและขาหมูโรยต้นหอมกระเทียมเจียวแคบหมูก็ยกเสิร์ฟได้เลยเคล็ดลับ ที่ร้านจะทำเส้นบะหมี่เองตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เส้นจึงเหนียวนุ่มไม่เหมือนที่อื่น อากงทำยังไงก็ทำอย่างนั้นไม่เคยเปลี่ยน มาร้านนี้ต้องลองทั้งแห้งและน้ำรับรองว่าอร่อยทั้งสองแบบ บะหมี่เกี๊ยวขาหมูราคา 45 บาท ร้านบะหมี่ตลาดขวางจังหวัดพังงาเปิด 9:30 นจนถึงบ่าย 3:30 นวันนี้มาเสิร์ฟในรายการเราเลยครับ
นี่ ตั้งใจจะพูดสตูและรายการก็มีสตูก็มีอยู่ในสมองวันนี้มาเสิร์ฟใน รายกันเลยครับเอาสักอย่าง
ผมไม่อยากกินนะ
จะเอาสตูก็ได้เอารายการ
ครับ
แต่วันนี้เขาน่ารักมากนะฮะอย่างที่บอกแล้วว่าเรามาเนี่ยมาจากจังหวัดพังงาเองเลยเอามาเองขึ้นเครื่องบินมาไกลมากแล้วต้องที่สำคัญที่สุดมาลำบากมาก
เพราะอะไรฮะ
ตลาดมันขวางไงตลาดขวางก็จะทำไม
อันนี้คือที่อยู่เขา
อันนั้นน่ะลำบากแล้วนะกว่าจะมาถึงสตูเราอ่ะยิ่งลำบากมาเกือบไม่ถึง
ทำไม
มันมีห้วยขวาง
โอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้
ดีมาทางนี้ถ้าคือมาทางเครื่องบินไงถ้ามาทางเรือนี่มาไม่ได้
ยังไง
มันมีคลองตัน
เอางี้แล้วกันเอาง่ายๆแล้วกันแกสามคนไปอยู่ด้วยกันเนี่ยไปอยู่ด้วยกันเลยไป วันนี้ต้องขอบคุณมากครับมานั่งอยู่นี่แล้วในรายการนะครับขอบคุณมากครับ นี่คือรุ่นปัจจุบันแล้วกำลังจะส่งต่อให้รุ่นลูกหลานต่อไป100 ปีไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะท่านผู้ชมเขาไม่แน่จริงทำไม่ได้หรอกและของเขาเอายังไงเฮียครับ
กินป่ะ
กินครับเฮียครับ
โอเค
อันนี้เขาบอกแล้วไม่
เอาเลือกเอาน้ำหรือแห้งอ่ะ
เอาน้ำครับน้ำครับ
น้ำไม่เอาของเลยเหรอ
โอ้เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
ในระหว่างที่
จะดักมุกอันนี้จะตักน้ำให้อยู่แล้วอ่ะ
ดักฮะจะดักฮะจะดักฮะ
ในระหว่างที่กำลังรอน้ำซุปผมขออนุญาตนะครับ พาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมที่จังหวัดพังงา
ดี
ในส่วนของขาหมูก่อน ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมจริง
ๆโอ้โหอะไรดังอ่ะ
ไอ้นี่ไงนี่ไงนี่แคบหมู เชิญเลยครับคุณออฟ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นตัวท็อปเขานะฮะ คือมาถ้าไหวนะอยากให้แนะนำเนี่ยเป็นข้าวก่อนแล้วก็ตามด้วยบะหมี่ โซกิเดสกา
คือเส้นหมี่ที่ทำเองเดี๋ยวนี้มันแทบหาไม่ได้แล้ว และถ้าขายไม่ดีจริงขายไม่ได้ทุกวันจริงใครจะมานั่งทำของเขาดีจริงๆเขาจึงทำได้ครับ
ผมขอชื่นชมเส้นหมี่ก่อน เส้นหมี่ร้านนี้ทำได้ห่างไกลจากหนังยางมาก
ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆเพราะโดยปกติเราจะมีความรู้สึกบางทีทานเส้นบะหมี่ไม่อร่อยเพราะมันเหนียวแบบหนังยางต้องเปรียบเทียบเลยมันเหนียวอะไรก็ไม่รู้แต่อันนี้มันหนืดและนุ่ม ไม่ถึงกับเหนียว
กินแห้งไปแล้วขออนุญาตทานน้ำนะครับ
ทีนี้มาดูในตัวชามครับคุณผู้ชม เวลาไปที่ร้านเนี่ยหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ เขาจะมีแคบหมูฮะ แล้วมีเนี่ยฮะมีต้นหอม แล้วมีขาหมูอยู่นี่ฮะ แล้วจะเป็นตัวหมูแดงมีเกี๊ยวและบะหมี่
อันนึงที่ผมแนะนำ ไปที่ร้านเขามีอย่างนี้ขายด้วย
เกี๊ยวทอด
เขาเรียกเกี๊ยวทอด
ฮะ
ทานของเขาเถอะเพราะอะไรรู้ไหมเกี๊ยวทอดในกรุงเทพท่านไปหาได้เลยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใส่หมูอย่างนี้อีกแล้วที่โน่นเขาคงจะเข้าใจผิดก็เลยใส่หมูขนาดนี้ ในกรุงเทพไม่มีอีกแล้วท่านผู้ชมไปดูได้เลยเกี๊ยวทอดที่ไหนมันจะมีนี่ดูดิดูมันอ้วนอยู่ขนาดนี้ข้างในหมูนะท่านผู้ชมข้างในอ่ะ
อร่อยมากครับ
แน่นขนาดนี้
จะเป็นครั้งแรกในชีวิต
เนี่ยคุณอ๋อฮะ ผมให้ดูเนี่ย
หมูเป็นหมู
เชื่อว่าคงทำผิดพลาด
ไม่เขาแบบอันเนี้ย อากงบอกว่า ถ้าทำให้คนกิน แล้วคนกินไม่รู้สึกคิดถึงเราอย่าทำ
ปัจจุบันลูกๆขยายสาขามาเปิดที่เมืองทองแล้วด้วยนะใกล้ๆบ้านผมนี้นี่เองเพราะฉะนั้นถ้าเห็นหน้าอาแล้วไม่เรียกเข้าไปในร้านมีเรื่อง อาเนี่ยนะกินก็ไม่เยอะอย่างเก่งก็3 ชามเลี้ยงแค่นี้เลี้ยงไหวเปล่าเลี้ยงไหวเปล่า
ไหว
พยักหน้าแล้วเว้ยพวกเราไปได้หมดเลย
พูดเองนะ
พักสักครู่พักสีน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพวกเราช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ลาบปลาทับทิมใหม่เอี่ยมสดๆมา เนื้อในวันนี้
ชูประเด็นเปรี้ยวเผ็ด
ครับ
อ้ำ
ปลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นปลาธรรมดา
ใช่ครับ
แต่ทำออกมาได้แบบ
ครับ
ถูกใจ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
ก็ด้วยหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
Subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากกูครับผม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
มาเลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน